เขาจะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่ เขาคือใครแล้วง้อในเรื่องอะไร ง้อยังไงขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เก้าไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ แปดดาบคนธาตุลมเมถุนตุลกุมห้าดาบคนธาตุลมนะคะ เดทพลังงานของคนราศีพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะ ราศีกรกฎ ราศีพิจิกนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนที่รักมั่นถือมั่นนะคะ ยืนหยัดในความในความคิดความรู้สึกของตัวเองมากๆนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนาะ คุณเป็นคนที่มีความอดทนความพยายาม พยายามที่จะเข้าใจมากๆ รักมากนะคะ แต่ในความรัก มีปัญหามีประเด็นนะคะ ทำให้คุณเครียดหาทางออกไม่ได้นะคะ มีการทะเลาะ มีการอยากเอาชนะ มีความหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์บางคู่ก็อาจจะมีการเลิกลาไปแล้วนะคะ เพิ่งเลิกเพิ่งลา บางคู่ก็อาจจะเป็นปัญหาที่อาจทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนหรือว่าจบลงไปได้นะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างมีปัญหามีประเด็นที่ที่ใหญ่แล้วก็ยุ่งยากพอสมควรนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ คนที่จะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่เขาคือใครนะคะ ใครที่จะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่ พลังงานของคุณในตอนนี้ทั้งรักทั้งเจ็บนะคะ ใจหนึ่งก็รัก ใจหนึ่งก็ ก็เจ็บมากๆนะคะ อยากลืมแต่ว่าลืมไม่ได้ ยิ่งอยากลืมยิ่ง ยิ่งจำนั่นเองในพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยากเดินหน้าง้อคุณเต็มที่หน่อยเขาคือใครนะคะ คิงถือไม้นะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิบไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ Justice พลังงานของคนราศีตุลนะคะ หนึ่งเหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Magician นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำราศีตุลนะคะ เป็นคนที่มีความชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ มีความบ้างาน มีความสุดโต่งมากๆนะคะ พลังงานของเขาไม่ได้มีความเจ้าชู้ แต่บ้างานมากๆ จนแทบจะไม่เหลือความสวีทหวานให้กับคุณ แทบจะไม่เหลือเวลาให้กับคุณนั่นเองนะคะ ความหึงความหวง การอยากเอาชนะของคุณ ความกดดันของคุณ ความเครียดของคุณ ความไม่พอใจของคุณ เกิดขึ้นเพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณเลย จนคุณรู้สึกเหมือนคุณไม่มีความสำคัญสำหรับเขาเลยนั่นเองนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มีปัญหามีประเด็นหรือว่าเลิกราจากกันไป เพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณ แล้วก็คำพูดนะคะ อาจจะไม่ถนอมน้ำใจสักเท่าไหร่ ชีวิตมีแต่งานกับงานทุ่มให้งานหมดเลยนะคะ จนเหมือนกับ คุณรู้สึกว่าเขาไม่อยากมีคุณหรือไม่ต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตหรือว่าแทบจะ มองไม่ออกเลยว่าเขาคิดที่จะวางแผนเกี่ยวกับเป้าหมายในอนาคตที่มีร่วมกันหรือเปล่านะคะ คุณรักเขามากๆ เขาสำคัญสำหรับคุณมากๆ แต่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจคุณเลย แล้วก็คำพูดที่พูดออกมาก็ดูเหมือนไม่ได้ถนอมน้ำใจสักเท่าไหร่นะคะ หากว่าตรงกับพลังงานของคุณเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงจะเดินหน้าง้อคุณนะคะ คนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ ไม่ค่อยสนใจใส่ใจรักษาน้ำใจของคุณสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆนะคะ ที่ดูแลกันและกันนะคะ แม้ว่าไม่ได้มีใคร แต่ว่าทุกวันเวลานาทีเหมือนโฟกัสที่งาน โฟกัสที่สิ่งที่จะทำอย่างเดียวเลยจนไม่มีเวลาให้กับคุณนะคะ เขาคือคนที่กำลังจะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่นั่นเองนะคะ ทำไมเขาถึงจะเดินหน้าง้อคุณเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาจะทำยังไงนะคะ พูดคุยนะคะ หาตัวกลางก็ได้นะคะ พลังงานของความใจเย็นความใจดีนะคะ พูดคุยกันด้วยเหตุผล ยอมที่จะรับฟังนะคะ หนักแน่นมั่นคงจริงใจมีเหตุผลไม่ไปไหนนะคะ จากที่เหมือนเป็นคนที่ควบคุม เป็นคนที่ออกคำสั่ง เป็นคนที่ เหมือนเป็นคนสั่งนะคะ เขาจะเป็นคนที่รับฟังมากขึ้นนั่นเองนะคะ แก้ไขปรับปรุงนะคะ โดยเฉพาะความใจร้อน ความหุนหันพลันแล่นนะคะ ความเอาแต่ใจนะคะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ คิดมากคิดเยอะ คิดมาดีแล้วนะคะ มีความฟุ้งซ่านนะคะ มีความกลัวด้วยนะคะ กลัวจะสูญเสียด้วยนะคะ แล้วก็มีความหวั่นไหวเกิดขึ้นนะคะ หากว่าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นของตายของเขาก่อนหน้านี้ ตัวเขาก็อาจจะคิดว่าคุณก็ ก็ไปไหนจากเขาไม่รอด แต่วันหนึ่งที่คุณทนไม่ได้ แล้วคุณเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้นะคะ เขาคือคนที่ เหมือนของตายดิ้นได้ แล้วเพิ่งมาตกใจนั่นเองนะคะ ควีนถือเหรียญความหนักแน่นความมั่นคง ไม่พูดมากไม่พูดเยอะนะคะ แล้วก็พลังงานของการโอบกอดไว้นะคะ รักเดียวใจเดียวด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ หวานมากนะคะ ไม่สามารถจะปรับปรุงให้เป็นคนที่จะแข็งกระด้าง เป็นคนที่หวานขึ้นมาได้ แต่เขาจะอ่อนโยนกับคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา น่าจะมีการดูแล take care เปย์ให้พอสมควรด้วยนะคะ การง้อของเขานะคะ เดินหน้าง้อคุณเต็มที่เขาจะทำทุกอย่าง จากที่เป็นคนออกคำสั่ง เขาจะเป็นคนที่นิ่งฟังมากขึ้น ไม่โต้เถียง ไม่โต้แย้ง จะพูดในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลหรือว่าเหตุผลในมุมของเขานะคะ ทั้งดูแลเอาใจใส่ ทั้งรับฟัง แล้วก็การให้ด้วยนะคะ ทั้งดูแล ทั้งดูแลรับฟังเอาใจใส่ แล้วก็มีการให้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นให้เงินนะคะ ให้เงินแทนคำขอโทษนะคะ ให้เงินเพื่อเป็นการไถ่โทษ ให้ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นการไถ่โทษด้วยนั่นเองนะคะ นอกจากจะไม่หุนหันพลันแล่น ไม่ใจร้อน ไม่ด่วนตัดสินใจ ไม่ออกคำสั่ง จะรับฟังตั้งใจฟังมากขึ้นนะคะ ยังจะมีการเอาอกเอาใจ การให้ของให้เงิน ให้ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างจะเป็นเงินก้อนใหญ่หรือว่าทรัพย์สินก้อนโตด้วยนั่นเองนะคะ